สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 43 Motobike Channel นะครับผม วันนี้เป็นอะไรไม่ได้เลยนอกจาก KYT ครับ มา ตัวนี้จะเป็น KYT รุ่น NFR นะครับ เป็นรุ่นฮอตฮิตที่ ทุกๆคน ชอบและ ตามหากันนะครับผม มาเรามาเริ่มลายแรกกันเลยนะครับ เป็นลาย ตัวแจ๋วๆก็คือลายนี้เลย นี่นะครับ อันนี้คือลาย Pirate มันก็จะเป็นโจรสลัดครับ สวยงามเป็นกะโหลกโจรสลัดสวยๆเลยตัวนี้นะครับ KYT ตัวนี้เนี่ย ถ้าถามผม ผมชอบมาก เพราะว่าจะเป็น ทรงเนี่ย คล้ายๆกับตัวที่เขาแข่ง ใน World Superbike ประมาณนี้นี่ก็สวยนะครับ มีแว่นด้านใน สวยงามนะครับ ในเรื่องของช่องลมก็ มีตรงกลาง ด้านล่างนะครับ ตรงนี้ปึ๊บแล้วก็ซ้ายขวา คือดีไซน์ดีมากๆครับตัวนี้ น้ำหนักจะอยู่ที่ 1,500 กรัมนะครับผม สวยงามนะฮะไซส์ก็จะมีตั้งแต่ S ถึง 2XL ด้วยราคาเพียง 4,200 บาทเท่านั้นนะครับ ส่งฟรีทั่วประเทศนะครับ ที่ร้าน 43 Motobike มีจำหน่ายแล้วนะครับผมตัวนี้ feeling ก็ดี เดี๋ยวผมจะลอง fitting ให้ดู ตอนนี้มาดูลายไปเรื่อยๆก่อนนะครับ นี่1ลายนะครับผม มาต่อกันด้วยลาย Rocks Rocks นี่ครับ เป็นลายธงชาติอเมริกา สวยงามตัวนี้ นี่ อยากได้ก็จัดกันได้เลยนะครับ ที่ร้าน 43 Motobike นะครับ ราคา 2,400 เอ้ย 4,200 ขอโทษที 4,200 บาทเท่านั้นจะลดราคาให้ซะงั้น ใช่นะ ไม่ใช่นะ 4,200 บาทนะครับผม สวยงาม นี่ โอเคครับ มาลายต่อไปเลยนะฮะ เพื่อไม่ให้เสียเวลา เป็นลายนี้ แอนดี้ ลายนักแข่งเหมือนกันครับผม แอนดี้นะครับ สวยงาม นี่ครับ ผมชอบตรงที่ว่ามีสปอยเลอร์มาให้ และถ้ายังไม่พอก็ซื้อสปอยเลอร์แต่ง ไปได้อีก แล้วก็ซื้อชิลแต่งได้อีกนะครับผม ของเล่นเยอะตัวนี้ แล้วก็ซื้อหมุด tear off ใส่ได้อีกนะครับแจ๋ว แอนดี้ก็สวยนะ ต่อไปนี่เป็นลายมาริโอมา นี่คือมาริโอนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นมาริโอเห็นไหม เขียน ว่ามาริโอแล้วก็ SA นะฮะ เป็นลายระเบิด จากสวยเหมือนกันครับ ราคา 4,200 บาทนะครับผม สวยงามสวยงาม โอเคต่อไป ก็จะตัวนี้เป็นแบบว่า ภาคภูมิใจของคนไทยมากก็จะเป็นลายของรัฐภาคนะครับนักแข่ง ชาวไทยที่ ได้ไปดังในแบบเมืองนอกและในประเทศไทยครับแจ๋วๆเลยตัวนี้ก็จะเป็นรูปลิง สามตัว เนี่ยฮะ ปิดตาปิดหูปิดปากนะสวยงามครับตีความได้สวยงามมากเลย นะครับแจ๋ว โอเคครับมาเรามาเริ่มสเปคว่าตัวนี้จะเป็นสายล็อกคางแบบ D-ring นะครับผม แล้วก็นวมถอดซักได้ แห้งไวและก็เย็นมากๆส่วนในเรื่องของ คนที่ชอบใส่หูฟังบลูทูธก็จะมีช่องเว้าบลูทูธให้อยู่แล้วแจ๋วๆเลย ดูให้ มีเว้าให้อยู่แล้วครับแกะออกมาได้ มาเรามาลอง fitting size ผมจะเริ่มตั้งแต่ไซส์ L นะครับ59 60 ลายนี้ดีกว่า Bomber เอ้ยไม่ใช่ลาย Bomber ลายมาริโอ ครับ ลุยเลย มาลุยเลย ชึบโอ้โห พอดีเป๊ะ ก็ ไม่ต้องลดไซส์นะครับมันก็พอดีมากๆเลยครับตัวนี้ นี่นะฮะ โอเคมาในเรื่องของแว่นนะครับ ตรงนี้ ปึ๊บโอ้โหลงมาเต็มครับแล้วก็ในตัวสีของแว่นความชาของสีแว่นนี่ก็สบายตามากๆแล้วไม่หลอกตาเลยนะครับผมแจ๋ว feeling ดีครับโดยรวมก็ภายในเยี่ยมนะครับผมในราคา 4,200 บาทนะครับผม โอเคครับเรามาเริ่มถอดนวมและถอดชิลภายในกันเลยนะครับผม มา นวมก็จะเป็นซ้ายขวาบนเหมือนเดิมนะฮะแล้วก็มีแผ่นปิดใต้คางให้ด้วยนะครับโอเค ลุยโอ้ยถอดง่ายครับนวมแจ๋วๆเลยนี่ เป็นแป๊กๆแล้วก็ดึงออกมาธรรมดานี่ฮะผมจะถอดไปด้วยกัน นี่เรียบร้อยครับ1ชิ้นออกมาแล้วนะครับปึ๊บโอเค อีก2ชิ้นมาชิ้นที่2เนี่ยฮะถอดง่ายไม่ยากก็แกะออกมาอย่างเงี้ยดึงเลย นี่ครับ ง่ายไหมครับ เรียบร้อยชิ้นที่3ครับดึงนี่เรียบร้อย ดึงให้ดู โอเคดึงมาเลยฮะ เรียบร้อยครับชิ้นที่3ออกมาแล้วเรียบร้อย ครับ แล้วก็เรื่องของมุมมอง feeling เดี๋ยวผมจะเอาให้ดูว่าเป็นยังไงบ้าง นี่คือมุมมองภายในหมวกนะครับมา วึบ ค่อนข้างกว้างเลยครับมุมมองภายในหมวกนะฮะ เนี่ยฮะหันเท่าไหร่ก็ยังไม่สุดเลยเห็นไหม นี่นะฮะกว้างมากครับ แล้วก็เรื่องของชิลด้านในนะครับผมมาให้ดู ก็จะเป็นสีนี้ เป็นไงครับไม่หลอกตาครับบอกแล้วแล้วก็สีสบายตามากเห็นไหมครับ เดี๋ยวจะพาไปดูในเรื่องของ ตัวใส่หูฟังบลูทูธมันก็จะมี ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะ เนี่ยฮะเราก็จะดึงตรงนี้ออกมาได้แกลกออกมานี่เรียบร้อยเดี๋ยวผมให้ดูข้างใน วับ เห็นไหมฮะ เนี่ยครับเป็นช่องเว้าหูฟัง นี่คือช่องเว้าหูฟังนะครับผมมาถึงเรื่องของการถอดชิลของตัว NFR นะครับมาเรามาเจาะลึกกันเลยจริงๆเลยนี่นะฮะก็มันก็จะเป็นสลักมันก็สังเกตเป็นสปริงตรงนี้แล้วก็เป็นสลักให้กด ลงดึงลงมานะครับนี่ผมจะดึงลงมาปุ๊บแล้วผมก็แกะออกมา นี่ครับ ง่ายมากๆเลยนะฮะเหมือนกันครับฝั่งนี้เหมือนกันนะครับก็กดลงมาแล้วก็ดึงลงมาแล้วก็กดออกมานี่เรียบร้อยครับเท่านี้ก็เพื่อนๆก็เปลี่ยนชิลกันได้แบบชิลๆแล้วนะครับผม โอเคครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับให้กับช่อง 43 Motobike ด้วยนะครับผมยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ